ตนปีศาจแดง นะกับปีศาจส้มนะซึ่งคราวนี้ผู้มีอำนาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกยืนฝ่ายไหน และจะทำอย่างไรสำหรับปีศาจแดงและจะดำเนินอย่างไรนะครับสำหรับปีศาจส้ม สำหรับเรื่องนี้ทักษิณชินวัตรมาติดคุกในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็มีความพยายาม ที่จะกระทำการบางประการให้ฝ่ายตนเองได้ครอบครองอำนาจแต่สุดท้ายถูกจับได้จนต้องมีการระงับบางประการเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะการจับตามองของสื่อนอกเกี่ยวกับทักษิณชินวัตร เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันทองคำราคาน้ำมันก็ลงทองคำก็ปรากฏว่าขึ้นนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสาน กังวลสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งของจีน ราคาน้ำมันขยับลงฮะหวังหลังอุปทานจีน หวัง หลังความหวังอุปสงค์ในจีนเหือดหายท่ามกลางสัญญาณเศรษฐกิจอ่อนแอในชาติ ผู้บริโภครายใหญ่แห่งนี้นะครับปัจจัยดังกล่าวฉุด Wall Street นะครับปิดผสมผสานขณะที่ทองคำปรับขึ้น2วัน ติดต่อกันในขณะที่ คึกสุดขีดฮะปรากฏว่าเซเลนสกี้มั่นใจ F-16 นะครับจะช่วยขยี้รัสเซีย ฝ่ายมอสโกเตือนความขัดแย้งขยายวงกว้าง <coughs> ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ของยูเครน มั่นใจนะครับว่ารัสเซียจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามหากพันธมิตรตะวันตกอย่างเนเธอร์แลนด์ นะครับแล้วก็เดนมาร์กตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์จะจัดส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ไปให้กับเคียฟนะครับการเคลื่อนไหวที่กระตุ้นให้มอสโกออกมาเตือนว่า มันรังแต่จะสร้างความขัดแย้งขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับซึ่งบินเก่าตั้งแต่ปี 1997 ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอนุมัติขายฮออาปาเช่นะครับให้แก่โปแลนด์ 1.2 หมื่นล้านท่ามกลางความขัดแย้งในยูเครน สหรัฐอเมริกาอนุมัติขายเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่แก่โปแลนด์มูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 420,000 ล้านบาท ในข้อตกลงมหึมากับพันธมิตรแถวหน้ารายหนึ่งนะครับซึ่งสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามต่อต้านการรุกรานของทางฝั่งรัสเซีย นะครับเปียงยางก็มีการเตือนข้อตกลงสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะครับและก็เกาหลีใต้เพิ่มความเป็นไปได้ ในสงครามนิวเคลียร์ เกาหลีเหนือประณามการซ้อมรบทางทหารประจำปีระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ พร้อมเตือนเกี่ยวกับสงครามเทอร์โมนิวเคลียร์นะครับข้อตกลงไตรภาคี กระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่าง พวกผู้นำของอเมริกันเกาหลีใต้และญี่ปุ่นและณแคมป์เดวิดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่คู่ปรับ จวกโจไบเดน ไฟเขียวหา F-16 ให้กับทางฝั่งของยูเครนชี้มีประโยชน์แค่โกยเงินเท่านั้น แนวโน้มการส่งมอบเครื่องบิน F-16 นะครับของสหรัฐอเมริกาที่ผลิตนะครับให้แก่ยูเครนจะไม่ช่วยป้องกันไม่ให้กองทัพ ของประเทศแห่งนี้ล่มสลาย และจะก่อประโยชน์แก่ภาคอุตสาหกรรมด้านการทหารของอเมริกันเท่านั้นจากความเห็นของโรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดี จูเนียร์ผู้สมัครตัวแทนพรรคเดโมแครต ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในศึกเลือกตั้งปี 2022 นะครับในขณะที่เอาฤกษ์เอาชัยยูเครนก็มีการขน ซากรถถังนะครับของรัสเซียจอดโชว์กลางกรุงเคียฟนะครับฉลองวันประกาศเอกราชของโซเวียต รัฐบาลของยูเครนนำซากรถถังและยานเกราะของรัสเซียมาจอดโชว์กลางถนนในกรุงเคียฟ ยูเครนเตรียมเฉลิมฉลองครบรอบ 32 ปีการประกาศเอกราชนะครับงานเฉลิมฉลองประกาศเอกราชของยูเครนตรงกับวันที่ 24 สิงหาคมที่มีขึ้น 18 เดือนเต็มๆหลังจากที่รัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในรุกกลางยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่แล้วนะครับชาวยูเครนจำนวนมากออกมาเดินดูซากรถถังยานเกราะ และยุทโธปกรณ์อื่นๆของรัสเซียที่ถูกนำมาจอดเรียงรายไว้บนถนนนะครับใจกลางเมืองซึ่งดูแล้วบรรยากาศคล้ายกับพิธี สวนสนามนะครับของคนตายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็เตรียม จะปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะครับลงทะเล 24 สิงหาคมนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นแถลงว่าจะเริ่มปล่อย น้ำปนเปื้อนรังสีที่ผ่านการบำบัดแล้วกว่า 1 ล้าน เมตริกตันนะครับออกจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะสู่มหาสมุทรในวันที่ 24 สิงหาคมแม้จะมีเสียงประท้วงอย่างรุนแรงจากเพื่อนบ้านอย่างจีน ก็ตาม นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะ รัฐบาลของปากีสถานนะครับจ่ายเงินเยียวยาชาวคริสต์นะครับหลังจากถูกม็อบมุสลิมบุกเผาโบสถ์บ้านแค้นดูมิน อันกุลอาน ทางการปากีสถานจ่ายเงินชดเชยหลายพันดอลลาร์ ทางการปากีสถานจ่ายเงินชดเชยหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับให้แก่ชาวคริสต์จำนวน 1,000 ครอบครัวในแคว้นปัญจาบนะครับที่ถูก ม็อบมุสลิมบุกทำลายบ้านเรือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเหตุที่เกิดจากความไม่พอใจหลังจากมีข่าวว่าชายชาวคริสต์2คนฉีกพระคัมภีร์กุรอาน และเขียนข้อความดูหมิ่นเกิดขึ้น นะครับในขณะที่เบื้องบ้านก็ตอนนี้ก็ระทึกอีกปรากฏว่าเกาหลีเหนือประกาศยิงดาวเทียมนะครับอีกครั้งในวันที่ 24 ถึง 31 สิงหาคมนี้ รัฐบาลเกาหลีเหนือนะครับประกาศแจ้งไปยังญี่ปุ่นว่ามีแผนจะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศอีกครั้งระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 สิงหาคมซึ่งถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่ 2 ในปีนี้ขณะที่โซลและโตเกียว พร้อมใจส่งเสียงประณามว่าการกระทำที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับขณะเดียวกันก็วอชิงตันก็สั่งพลเมืองของสหรัฐอเมริกาออกจากเบลารุสนะครับด่วน ปรับ ระดับเสี่ยงภัยสูงสุดนักการเมืองรัสเซียเตือนดุฮะโปแลนด์อยู่ในอันตรายนะครับ หลังวิตกวอร์ซออาจจะนำกำลังประชิดนะครับ ลีนินกราด สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AP รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาประกาศเตือนพลเรือนของสหรัฐอเมริกา รีบเดินทางออกจากเบลารุสนะครับปรับความเสี่ยงภัยเป็นระดับ 4 สูงสุด ท่ามกลางความตึงเครียดนะครับพุ่งอังเดรกูริยอฟนะครับสมาชิกสภาดูมาและอดีตผู้บัญชาการทหารรัสเซียเตือนดุ โปแลนด์ตกอยู่ในความเสี่ยงสูงกลัว คาลินินกราดโดนยึดหลังผู้นำโปแลนด์ลิทัวเนียประชุมเครียดสัปดาห์ที่แล้วนะฮะพบฮอซูลาเซนโก2ลำบนน่านน้ำนะฮะ ขออภัยฮะในน่านฟ้าในโปแลนด์รอบใหม่ระหว่างวากเนอร์กำลังฝึกยุทธวิธีทางการทหารใช้ทหารของเบลารุสนะครับห่างจากพรมแดนแค่ 5 กิโลเมตร ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยปรากฏว่าสื่อนอกจับตามองทักษิณชินวัตรกลับมาตุภูมินักวิเคราะห์เปรียบผู้มีอำนาจในไทย ต้องเลือกระหว่าง ปีศาจสองตน สื่อต่างชาตินะครับรายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของทักษิณเต็มไปด้วยความแตกแยกของไทยคาดหมายว่าจะเดินทาง <coughs> ลี้ภัย ในต่างแดนนะครับถึง แผ่นดินเกิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์ อาหรับนิวรายงานว่าทักษิณคือนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลที่สุด และเป็นที่ถกเถียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์เร็วๆนี้ของไทยเขาไม่พอนะครับ ออกพอใจไม่พออกพอใจ พวกฝักใฝ่ทหารและชนชั้นสูงที่ภักดีต่อสถาบัน นะครับแต่ได้รับความนิยมอย่างสูงในบรรดาชาวบ้านในพื้นที่ชนบท ซึ่งวิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปสืบเนื่องมาจากนโยบายต่างๆของทักษิณช่วงต้นทศวรรษปี 2000 นะครับรายงานข่าวของอาหรับนิวระบุว่าประเทศไทยไม่มีนายกรัฐมนตรีนานกว่า 3 เดือน พรรคพลัง ก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลที่คว้าชัยชนะอย่างสุดช็อก ในศึกเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมดูถูกขัดขวางไม่ให้เข้าสู่อำนาจ จากสถาบันอนุรักษ์นิยมที่ต่อต้านนะครับคำสัญญาเปลี่ยนแปลงต่างๆของเขา นะครับนอกจากนี้อาหรับนิวยังรายงานว่าคนหนุ่มสาวหัวก้าวหน้าพยายามส่งเสียงเรียกร้องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2020 ขอให้มีการร่าง แก้ไขนะกฎหมายหมิ่นสถาบันซึ่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทย และในเรื่องนี้เองประเด็นเกี่ยวกับสถาบันคงเป็นแก่นกลางในคำถามของทักษิณนั่นเอง ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้สถานการณ์ใน เบลารุสน่าจับตามองมีโอกาสที่เบลารุสจะนำกำลังบุกโปแลนด์และโปแลนด์จะนำกำลังบุกเข้าเบลารุส นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามซ้ำซ้อนอีกแห่งหนึ่งค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว <coughs> สถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับเปลี่ยนไปด้วยความตึงเครียด นะครับในฝั่งเอเชียก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดเช่นกันและจนถึงขณะนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงกันได้ เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจสื่อตะวันตกก็มีการจับตามองนะครับเรื่องของการเดินทางของทักษิณเข้ามายังประเทศไทยซึ่งเขาก็มีการเปรียบเทียบว่าเหมือนกับปีศาจสองตน นะ ต้องเลือกระหว่างปีศาจสองตนเปรียบผู้มีอำนาจในไทยต้องเลือกระหว่างปีศาจสองตนปีศาจแดง นะกับปีศาจส้มนะซึ่งคราวนี้ผู้มีอำนาจต้องตัดสินใจว่าจะเลือกยืนฝ่ายไหน และจะทำอย่างไรสำหรับปีศาจแดงและจะดำเนินอย่างไรนะครับสำหรับปีศาจส้ม สำหรับเรื่องนี้ทักษิณชินวัตรมาติดคุกในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็มีความพยายาม ที่จะกระทำการบางประการให้ฝ่ายตนเองได้ครอบครองอำนาจแต่สุดท้ายถูกจับได้จนต้องมีการระงับบางประการเกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงก รณ์บดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ